กำลังเตรียมสถานที่ กี่โมงนะห้าโมงกันเหรอ โอ้โห ฮะ
สามโมงเย็น สามโมงครึ่ง
เพิ่งสามโมง
สามโมงเย็น
แม่บ้านหิวเอ้ามาสามโมงก็สามโมงนี่เรากินข้าวเย็นกันนะครับ ตอนนี้สามโมงครึ่งครับดูอาหารเรา
เดี๋ยวมีรับดึกเดี๋ยวมีรับดึก
อาหาร ร้านอาหารอายนะครับดูครับมีทั้ง ไม่กลางถึงตลาดมงแล้ว ข้างหน้านี่ละมั้ง ว่าริมทาง ตลาดมง ตอนนี้แก๊งผู้เฒ่ามาจอดนอนที่ ชลธารวิว บนดอยอินทนนท์นะครับ เข้าหานอนบรรยากาศดีมากตอนนี้จุดจอด ตูดชนกันละ นะ แล้วที่นี่ผมผมเคยมานอนครั้งแรก เพราะเห็นวิวมันสวยดีไง ดูน้ำตก วิวสวย อากาศดีตลาดมงนะเห็นมองเห็นหลังคาอยู่แล้วตลาดมงอะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้เย็นแล้ว หนาวแล้ว อากาศเย็นได้เยือก เยือกหนาว อาบน้ำแล้วเนี่ยผู้เฒ่าไม่หนาวครับ แข็งแรง แต่ก็คืนสั่นงักงักงัก <laughs> เดี๋ยวดอกไม้ออกก็จะสวย ครับมองไฟเริ่มติดแล้ว หนาวนะครับตอนนี้อากาศเย็นมาก นี่บริเวณ ตลาดมงครับ เดินลงมา ก็ขายแต่ผลไม้เพราะ ผลไม้ไปทางเหนือแหละ บรรยากาศหนาวเย็น แม่บ้านกำลังเตรียมอาหารเย็นณที่ชลธารวิวนะครับ ตรงฐาน ดอยอินทนนท์ ครับเห็นไหม
หนูกินแล้วหนูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาก็ตามใจ เรา เขาไม่ได้ว่าอะไร ครับนั่นนี่ กำลังเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้ว นี่เตรียมอาหาร นี่ ตอนนี้มีข้าวมีมีปลาปลากระป๋องไหม
หอม อาตะไคร้มี
อ่ามีแบบ มีข้าวเหนียวก็พี่ซื้อข้าวเหนียวมาเนี่ย เออเอาปลากระป๋องติดไว้สักหน่อยนึง
ย้
แล้วแต่ ตอนนี้ถอดเสื้อเตรียมลงเล่นน้ำแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นิดลองดูสิ ดูออกไม่ดูเหรอ กลัวไม่รอด วิศวกรกลัว ไม่ได้รับ ไม่ได้รับบอกเออก็นั่นแหละที่ไม่ไม่ถึงเชือก
หมอมาใจเลย
ตอกสมอไม่เฮ้ยไม่เตะหรอก มึงอะ
ถึงใจก็ไปถึงใจได้ไปก็ถึงดิ่งนะแน่
ปักเลย
ถึงดิ่งก็ได้
แล้วก็เอาพลาสติกอะไรมัดไว้ เออนะ
ให้สอนอีกนะ
ต้องให้สอน
ไอ้อย่างนี้แหละให้สอน
<laughs> เนี่ย ครับไปแล้ว ครับนะฮะ
ไปตั้งกล้องถ่ายอาบน้ำไป
ไปแล้วอาบน้ำแล้ว อากาศกำลัง แดดตอนนี้น่าจะ บ่ายสามโมงกว่าๆสี่โมงแล้วมั้ง นี่ น้ำเย็นไหมดูสิ เย็นเจี๊ยบ เป็นน้ำแข็งเลยอ่ะเอาลองดู เย็นก็เย็น สุดยอด หนาวจริงๆ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว สุด ไม่ไหวแล้ว หนาว อันนี้แม่บ้านจัดการอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเตรียมสถานที่ กี่โมงนะห้าโมงก็เหรอ โอ้โห นี่คือ อาหารที่แม่บ้านเตรียมมา ฮะ
มันสามโมงเย็น สามโมงครึ่ง
เพิ่งสามโมง
สามโมงเย็น
แม่บ้านหิวเอ้ามาสามโมงก็สามโมง
กินกินดิ
ไปอาบน้ำกันก่อน
กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินตลาดนู้น
เออ ครับ
ไม่ใช่อะไรพี่เจ้าเป็นขี้เกียจนะ
เพลงเพราะมาก
ได้ใช้ได้
อ้าวหันดูหันดูกล้องบ้างนะครับ วันนี้ได้เวลากินข้าวแม่บ้านบอกว่าห้าโมงครึ่งแต่จริงๆแล้วคือสามโมงครึ่ง ไม่ใช่ห้าโมงครับ
ของกินมันเยอะค่อยๆกินไปเรื่อยๆ
รถจะไม่กินมันจะหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวก็เททิ้งครับ
เอางั้น
สามโมงครึ่ง
ไปกินข้าวกลางวันไป
โอ้ยน้อยไอ้น้อยไม่อยู่นี่เลยรูปเห็นรูปนี่ตั้ง เห็นไหม
ครึ่งนึง
ฮะ
เดี๋ยวขออันนี้
ครึ่งตัว
เอาเลย เจ๊เรา
ฮัลโหล ฮัลโหล
มีอีกในถุง
ใครกินไก่ได้
เอาแมวที่
หมู
ที่นั้นไม่ให้ออก
หมูผัด
นี่ออกได้แต่มันก็เข้ามาหน่อย แต่กลัวแมวที่อื่น
แมวอื่นกวน
ใช่จะมากลัว
พูดแล้วเนี่ย
ต้นกลางเหรอ
ซื้อมานี่ไม่ใช่หรอกหลานมันชอบกินปลากระป๋องอะ
อยู่ก็มี ยังอยากไว้ สุกไว้ต้มอ่ะทำไมจะไม่ออกไปไหน
นี่เหลือแม่บ้านเก็บนะครับเพราะบ้านหนีหมดแล้ว <laughs> นอน ไปนั่งระบายเปิดพุงแบะ นี่กับข้าวตอนนี้กินหวาน ว่าไม่หมดมันก็หมดนะครับ
หมดสิคะ กินอีกอะ ปลากระป๋องไปสองกระป๋อง
ปลากระป๋อง
สองกระป๋อง
บรรยากาศเช้านี้นะครับ ที่ดอยอินทนนท์ ชลธารวิว อันนี้อุณหภูมิเจ็ดองศานะครับ โอ้โหหนาวมาก สมาชิกยังหลับ เพราะว่าหมอกยังลงอยู่ เสียงน้ำตก ทั้งทั้งคืน เฮ้ยตื่นตื่น ดูบรรยากาศ ก็มีคนมานอน กางเต็นท์ส่วนมากกางเต็นท์กัน เมื่อคืนไฟบนภูเขา สว่างไสวไม่ลุกขึ้นมาไม่ได้ลุกขึ้นมาถ่าย คืนนอนข้างล่าง ยังไม่ได้เก็บผ้าห่มเลย <laughs> หนาวมาก เจ็ดองศาครับ ได้รับความหนาวไม่ต้องขึ้นไปถึงยอดดอยไปยอดดอยไม่ไหวแล้ว อากาศหนาวมากครับ เมื่อคืนเช้านี้ตื่นขึ้นมาวัดได้เจ็ดองศา ยังไม่ถึงยอดดอยนะ
น้ำมึงเนี่ยไม่ใช่น้ำกู
ร้อนอยู่ว่ะ กันอยู่นะครับอาหารเช้า อาหารเช้าก็ไข่ลวก อาหารเบาๆนี่ของตายาย ดูอุปกรณ์การทำครัวก็เพียบ พร้อมทุกอย่าง เฮ้ยไข่สุกไปแล้ว <laughs> อ่าอ่า เอาสุกใช่ไหมอ่า กาแฟอย่างเดียวกาแฟชั้นหนึ่งชั้นยอด เดี๋ยวชงมาเดี๋ยวกูขอชิมกาแฟชั้นยอดมึงหน่อยดิ เมื่อคืนกินของที่ลุกขึ้นมาทำงานได้ตั้งสองงานนะ ตอนนี้ด้านบนแดดออกแล้วนะครับ แดดส่องแต่ว่าเรามีภูเขาบังอยู่ น้ำหมอก หมอกก็ตรงนั้นก็เริ่ม ไอ้หมอกทำไมพอสายๆหมอกหนานะ ครับ
นี่ต้มน้ำกินไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวต้มน้ำกินต้มน้ำชงกาแฟ น้ำในขวดพี่นะขวดใหญ่นะ ขวดใหญ่นะ นอนนี่ เราอยู่ใกล้ๆกันเอง ตักน้ำ นอน มันมีไฟเปล่าวะนะ
มีดิ
แล้วไม่ไฟมันอ่อนนะแสดงว่าจะหมดแล้วนะ แต่มีมีแก๊สอีก มีไฟอยู่ตรงนี้
น้ำเยอะเกินไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็บ้านหลวงไม่ใช่เหรอบอก ขณะนี้อุณหภูมิที่นี่กี่องศา
เนี่ย
เนี่ย เพิ่มมา เพิ่มขึ้นมาแต่หาเพิ่มที่มันสายขึ้นมาใช่ไหมล่ะ เฮ้ยสองเครื่องแล้วมึงต้อง มึงต้องยอมกูแล้ว
เออ ทิ้งเลยแล้วมึงอะ ตรวจวัดอะไรไม่ได้
นี่อ่าไม่ต้องทิ้งเอาไว้กูนี่ เมื่อคืนซื้อหมวกมามันอยากเล็กมันหนาวเนาะทีแรกใส่ไม่ได้นะ ดึงเลยดึง
ด้วยนะ
ดึงไปยืดเลย ดึงก็ใส่ได้เลยฮะ
เออ
ถ้าเกิดใส่ไม่ได้อะ แม่ตีมา
ดึงก็สวยไปเลย
ดึงก็พอดีเลยล็อกไปเลย
มันต้องยืดหน่อย
เอามาทำไมเช้า
จัดการสิ
เช้าจะกินนี่เนี่ย
โอ้ยมันเก็บไปทำไมเนาะเก็บจ้ะ
ช้อนตักเลย
เออจริงจริงจริงทอดออกมาแบะเลย คนละคำสองคำเนี่ยหมดแล้ว
โอ้ เออก็เจอก็แบ่งคนละเสี้ยวละเสี้ยวกันหมดเลย
เนี่ย นะกูเนี่ยมันผิดเองเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่มีใคร
รู้ไง
อะไรนี่ไม่เคยขัดใจครับ ครับ แม่ทำอาหารยังไงมันก็อร่อยครับครับ มันไม่อร่อยมันก็บอกไม่อร่อยที่มันจะพูดอร่อยทำไม พ่อไม่อร่อยผมอร่อยอ่ะ กลัวแม่มันเสียใจ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดาวอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย จบก่อนเนี่ย
แล้วอะไรนะกาแฟอะไรนะ อเมริกา
ก็ คั่ว คั่วกลางเข้ม
ต้องขึ้นไปหน่อยนึงเลย
นี่มันขมแบบผม
กูก็ซื้อมาจากตู้คั่วกาแฟ
ลงไปก่อนถึงน้ำตกคีรีธารอ่ะ
นี่ก็ดอยคำหลวงก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ที่คุณจอดรถนั่นแหละ
เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละ อ่า มันมีจุดลงไปตรงนั้นแหละ
เออเออเออมีจุดลงปล่อย
ไอ้ลงคั่วกาแฟมันอยู่ตรงไหน
ใช่ ตรงนั้นเนี่ย
เมื่อวานรถฝรั่งขึ้นมา ค้างตั้งเลยเพราะไอ้ขนาไอ้ขนาดติดไง ต้องเอาฝรั่งลงด้วยเดี๋ยวโอ้โห ต้องเอาไม้มาหาขอนไม้ไปหนุน
แล้วเกษตรหลวงขึ้นไปนิดนึง
มันเข้าลงยาก
แล้วก็ค่อยลงไปนี่
ไป
ไม่มันชันนิดเดียว เราขึ้นสูงกว่านั้นอีกเป็นรถมันหนักขนมันสิบกว่าคนนะรถตู้ แล้วรถข้างหน้ามาขวางมันอีกแหละ ตอนนี้อาหารการกินเรา จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเก็บพื้นที่
จะตีด่วนอีกแล้ว
<laughs> ตีด่วนวันนี้ตีด่วนออกไป เข้าฝั่งพม่าครับวันนี้ จะเข้าไป ท่าสองยางออกท่าสองยางเข้าแม่ละมาดเข้าแม่สอด แล้วเขาอาจจะ วิ่งกลับอุทัยผมก็จะเข้าตาก
เอาไปเอาไปเอาไปเลย
ไม่ถ้าไปแม่สอดก็ถ้าออกแม่สอดด้วยกันก็ไปหาที่นอนแถวนั้นอีกคืนนึงได้มืดนะวันนี้เพื่อน ไปเกษตรหลวงดอยอินทนนท์กันหมดแล้ว เมื่อคืนเรานอน กลางเต็นท์ตรงโน้น ริมน้ำ กลับกันหมดแล้วเหลือแต่พวกกลางเต็นท์อยู่เดี๋ยวไปเกษตรหลวงอีกประมาณกิโลกว่าๆวันนี้ ที่แรกว่าจะไปเข้าไป แถวแม่ละมาด ปรากฏว่าเพื่อนกลับบ้านก่อน มาเลยต้องวกกลับไปที่ ไปนอนที่ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล วันนี้ เที่ยวเลาะไปเรื่อยๆแล้วก็ไปนอนที่ ดอยขุนตาล